เส้นทางขาขึ้นนะครับ จากสะเมิงขึ้นมาหางดงเชียงใหม่เอาว่าไฮไลท์มาอยู่ที่โค้งหักศอกตัวเนี้ยนะครับว่า ไหวไม่ไหวผมจะพยายามทดสอบแบบโค้งในเลยนะไม่เล่นโค้งนอกนะครับคือถ้าเหวี่ยงโค้งขึ้นเนี่ยยังไงก็ขึ้นอยู่แล้ว
อือหือ
โอ้โห มอไซค์
ถ่ายไม่ทัน
ถ่ายไม่ทันเห็นอยู่โอ้โห
กล้องข้างบนได้ถ่ายไหม เธอเทลงมาเลยจ้า
ถ้าขึ้นอย่างนี้นะครับสำหรับเจ้า G30 คันนี้ กด sport mode ดีกว่านะครับ มันจะได้กระเฉ่งกระชางนะครับกระชุ่มกระชวยในเรื่องของคันเร่งนิดนึงนะครับแล้วขึ้น นะฮะกดเนี่ยเราเจอโค้งอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวหักศอกผมจะพยายามเบาๆขึ้นดูนะเบาๆขึ้นคือถ้าเหวี่ยงเนี่ยมันได้อยู่แล้วเบาๆขึ้นหมายความว่านี่ผมหย่อนมาเลยเนี่ย25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลองของไงพูดง่ายๆลองของว่าเรี่ยวแรงมันจะมีหรือเปล่านะครับ เรี่ยวแรงจะมีหรือเปล่า ต้องมาลองอีกทีหน้าฝน นะครับดูข้างหน้า กล้องแบงหน้าเลยไม่ต้องดูหน้าผมก็ได้ นี่นะฮะผมจะเข้าโค้งในนะผมจะเข้าโค้งในอย่างเงี้ยหน้าฝนอย่างเงี้ยโค้งในผมกินให้ซ้ายสุดเลยนะกล้องไปดูซ้ายนี่เนี่ยลองดูเนี่ย โอ้สบายนะครับต้องหน้าฝน หน้าฝนนี่ ถ้ารถไม่มี traction control นะโอ้โหบอกได้เลยนะครับ ยากรอดยากนะครับ ยางด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่าง นะ คุณจะเห็นภาพพวกล้อฟรีอ่ะส่วนใหญ่คนที่เขาเข้ากันเขาจะเข้ากันโค้งนอกนะครับแต่ถ้าคุณอยากลองรถไม่ลองคนนะเวลาผมทดสอบรถเนี่ยจะลองรถนะไม่ลองฝีมือคนนะ ก็คือลองรถอย่างเดียวเลยไม่ลองคนอย่างเงี้ยเนี่ยซ้ายเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าโค้งในสุดนะ เนี่ยแล้วช้าด้วยเนี่ย20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วแตะให้ออกซ้ายเลย บางคันนี้ล้อฟรีเอียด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 เลย ลองอีกทีต้องหน้าฝนหน้านี้ก็ สบายบางคนบอกโอ้ยขึ้นอยู่กับใครอยู่หลังพวงมาลัยโอ้ผมใครก็ได้การลองรถของผมนี่ใครอยู่หลังพวงมาลัยก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องใช้ฝีมือเพราะลองรถไม่ได้ลองคน นะครับ ถ้ารถสมรรถนะดีนะครับทุกอย่างมันต้องมีระบบช่วยเหลือเนี่ยโค้งอย่างเงี้ยเนี่ยหักศอกเห็นไหมเนี่ยออกไว้เนี่ยจอดเลยตอนนี้12 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกดคันเร่ง โอ้โหสบาย เพราะฉะนั้น เราจะไม่คุยนะอย่า ต้องเทคนะอย่าหย่อนคันเร่งนะเร่งไว้ส่งไว้ส่งไว้นะรถของผมเวลาผมลองรถนี่ไม่มีคำว่าส่งครับนะหย่อนความเร็วเลยนะอย่างเมื่อกี้นี่โค้งเมื่อกี้เข้าอยู่ที่10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ คุณลองขับดูนะครับอยากลองรถเนี่ยแล้วก็ขับไม่ให้เกินเส้นนะครับไม่เกินเส้นแต่ถ้าเป็นรถที่เทคโนโลยีไม่ค่อยมีเรื่องระบบ traction control จับล้อฟรีพวกนี้นะครับคุณก็จะต้องใช้วิธีการส่งเหวี่ยงโค้งนะครับส่ง แต่มีคำว่าส่งเท่านั้นนะผมจะไม่ส่งนะไม่ส่งไม่ take ไม่ส่งไม่ take เพราะฉะนั้นการลองรถ นะสไตล์ผมเนี่ยบางคนที่ไม่รู้โอ๊ยขับไม่เป็นขับไม่เป็นจอดคาเนินนะครับแล้วเดินเกียร์ขึ้นไปใหม่ดูว่ากำลังรถมันมีหรือเปล่าประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้น สรุป เจ้า BMW G30 คันนี้นะครับ สบายนะครับขับด้วยตัว Sport Mode นะ Sport Mode คราวนี้ก็ ถือว่าจบ นะทริปรองขาขึ้นสะเมิงนะ
สนใจร่วมคาราวานเชียงรุ้ง ไร่ชาซื่อเหมา ประเทศจีน 4-8 พฤษภาคม 2566 ติดต่อ LINE ID @TMX1972Z บก.วิเชษฐ์นำคาราวาน